สวัสดีค่ะมาพบกับเสือหิวกันหนึ่งคลิปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำหอยทอดกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะวัตถุดิบของเราก็มีในส่วนของแป้งหอยทอดนะคะก็จะมีแป้งทอดกรอบ แป้งข้าวเจ้า แป้งเท้ายายม่อม พริกไทยป่น ผงปรุงรส ต้นหอมซอย ถั่วงอกค่ะ ไข่ไก่ ที่ขาดไม่ได้เลยวันนี้นะคะหอยแมลงภู่เราซื้อแบบที่แกะมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ยังเป็นหอยสดอยู่ตอนที่เราซื้อมาเนี่ยเราก็นำมาล้างผ่านน้ำให้สะอาดนะคะ 2-3 น้ำแล้วก็นำไปแช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ น้ำเย็นจัดเอาไว้ผสมทำแป้งหอยทอดค่ะ และในส่วนของน้ำจิ้มที่ทานคู่กับหอยทอดนะคะวันนี้เราก็จะใช้เป็นน้ำจิ้มไก่ค่ะ ซอสพริกค่ะ แล้วก็น้ำปลาเอาไว้ปรุงรสชาติตอนผัดถั่วงอกค่ะก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เรามาเริ่มผสมแป้งกันเลยค่ะ แป้งทอดกรอบค่ะ เราใช้4ช้อนโต๊ะนะคะวันนี้เราจะผสมแบบทาน 2-3 ท่านนะคะ แต่ถ้าไม่พอเนี่ยเราผสมเพิ่มใหม่ได้นะคะ แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้าเราใส่2ช้อนโต๊ะ แป้งเท้ายายม่อมค่ะเราก็ใส่2ช้อนโต๊ะเราจะใส่อัตราส่วนของแป้งทอดกรอบเนี่ยเยอะกว่านะคะ พริกไทยป่นค่ะ เราใส่ไม่หมดค่ะ ผงปรุงรสเราเตรียมไว้ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำนะคะต้องเป็นน้ำที่เย็นจัดนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆผสมใส่น้ำลงไปนะคะแล้วเพื่อนๆก็ค่อยๆคนแป้งนะคะ ถ้าเหลวไปถ้าข้นไปเราก็เติมน้ำได้นะคะ นี่ค่ะอย่างนี้ข้นนะคะเราเติมน้ำอีกค่ะค่อยๆทยอยเติมค่ะ ผสมแป้งนะคะประมาณนี้นะคะอย่าให้เหลวแล้วก็ข้นจนเกินไปค่ะเสร็จแล้วพักแป้งไว้ก่อนค่ะเราไปเตรียมติดเตาทอดหอยทอดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะหอยทอดเนี่ยจะต้องใช้น้ำมันเยอะพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันร้อนก่อนค่ะ ระหว่างที่รอน้ำมันร้อนนะคะเรามาเตรียมแป้งและหอยกันเลยค่ะไข่ไก่ค่ะ วันนี้เราใช้2ฟองนะคะไข่ไก่เราลูกเล็ก ตีให้ไข่แตกก่อนค่ะ แล้วก็หอยค่ะ แป้งที่เราผสมไว้ค่ะ เราใส่ไป4ช้อนก่อนค่ะคน เพื่อนๆก็เติมหอยได้ตามชอบเลยนะคะใครชอบทานเยอะทานน้อยนะคะ เราเติมแป้งไปประมาณ6ช้อนนะคะเพื่อนๆก็ดู กะประมาณเอาค่ะเดี๋ยวรอให้เนี่ยเราก็คนให้เข้ากันแบบนี้นะคะเดี๋ยวรอให้กระทะให้น้ำมันร้อนเราก็นำลงไปทอดเลยค่ะ ผสมแบบนี้นะคะแป้งเราจะเก็บเอาไว้ทานได้ตลอดทั้งวันนะคะน้ำมันร้อนแล้วค่ะใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเรารอให้เขาเซตตัวก่อนนะคะแล้วเราค่อยกลับด้าน หอยทอดต้องใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะในการทอด ค่ะ สีเหลืองของไข่น่าทานมากเลยค่ะ เราก็ค่อยๆดูนะคะถ้าขอบขอบเขาเริ่มเหลืองอย่างนี้แล้วนี่ เราจะกลับด้านนะคะ เดี๋ยวเราทอดให้แป้งนะคะกรอบๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรากลับอีกด้านนึงนะคะ นะคะแป้งฟูกรอบมากเลยค่ะ ตอนนี้แป้งเรานะคะ ก็เหลืองกรอบใช้ได้แล้วค่ะ พักไว้ข้างกระทะก่อนค่ะเดี๋ยวเราเอาน้ำมันออกค่ะ น้ำมันออกแล้ว โอเคค่ะเราพักไว้ข้างกระทะเดี๋ยวเราใส่ถั่วงอกกันเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดนึงนะคะ โอเค โรยพริกไทยค่ะ ต้นหอมซอย โอเคปิดแก๊สเลยค่ะใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาผักวางข้างล่างก่อนนะคะ ใส่ข้างนอกก่อนค่ะ ตามด้วยแป้งหอยทอด ในส่วนของน้ำจิ้มนะคะ เราใส่น้ำจิ้มไก่ก่อนเลย 2 ช้อนค่ะ ตามด้วยซอสพริกค่ะ 2 ช้อนค่ะ คนให้เข้ากันค่ะแบบนี้เองค่ะง่ายๆน้ำจิ้มเราก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะจากน้ำจิ้มไก่แล้วก็มีความเผ็ดจากซอสพริกนะคะ เท่านี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหอยทอดก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันนะคะก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ